เพื่อไทยก้าวไกลไม่เอากันแล้ว จากวันจับมือตั้งรัฐบาล ถึงวันลงนาม MOU จะบริหารประเทศร่วมกัน แตกหักช่วงชิงตำแหน่งประธานสภา นะชัดแล้วตอนนี้ ถึงเวลาต่างคนต่างไป วันนี้ท็อปนิวการเมืองฟันธงเลยเพื่อไทยก้าวไกลไม่เอากันแล้ว เตียงหักแล้วเฮ้ยเรียกว่าเตียงหักได้ยังเพราะยังไม่ได้แต่งนี่แค่มั่น
อ๋อเหรอคะ
ใช่ไหมไม่เอากันแล้ว ทีมข่าวการเมืองระบุนะจากวันจับมือตั้งรัฐบาล ถึงวันลงนาม MOU จะบริหารประเทศร่วมกัน แตกหักช่วงชิงตำแหน่งประธานสภา นะชัดแล้วตอนนี้ ถึงเวลาต่างคนต่างไป จับตาเพื่อไทยจะเดินเกม เดินยังไงเขาก็ต้องเดินตามเกมเขาเก๋าอะนะ
อืม
รอจังหวะสอง จ้องโอกาสทองเพื่อไทยเสียงไม่ถึงหมดลุ้นนายกนะ พร้อมประกาศความชอบธรรมพรรคอันดับสอง นะขอบริหารประเทศแน่นอน
อืม
นะทีมข่าวการเมืองยังวิเคราะห์ว่า ยังยกมือให้กับก้าวไกลเพื่อไทยอะ
อืม ค่ะ
ยังยกมือให้ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่ยกมือนะ แต่จะไม่ผ่าน แล้วก็จะไปโทษสว ทั้งที่ก้าวไกลเองเนี่ยแสดงเจตจำนงรอบนี้มันเห็นเลยว่า
ค่ะ
ต้องการเก้าอี้ประธานเพื่ออะไรเพื่อจะนิรโทษกรรมคดีโกง
จะผลักดัน
นิรโทษกรรมคดี
อืม
112นิรโทษกรรมคดี112แก้112ในทิศทางที่เป็นปฏิปักษ์กับสถาบัน แล้วสวที่คุณไปล็อบบี้เขาตอนนี้
ค่ะ
ไปบอกว่าไม่มีแก้112 ใน
อา
MOU แล้วนะคะท่านสวคะ
ค่ะ
เอาก็แกบอกว่าแกจะเอาประธานไปแก้112เนี่ย
ย้อนแย้งกันหมดเลย
แล้วสวเขายกให้ไหมสวที่คิดเป็นน่ะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น ถ้าไม่ผ่าน เพื่อไทยก็จะถือโอกาสหลังจากนั้น
ค่ะ
นะตาม แบบปฏิบัติปกติ ก็ปีสิทธิ์โดยชอบธรรมไปจัดตั้งรัฐบาล และที่พูดทั้งหมดนะฮะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ ถามว่าเราผมถามว่าท่านผู้ชม ชอบไหมก้าวไกลกับเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนี่ยผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ที่ดูอยู่ตอนนี้ไม่ชอบอันนี้พูดกันตรงไปตรงมานะด้วยความเคารพขออภัยก้าวไกลและเพื่อไทย แต่ ทุกฝ่ายโดยเฉพาะคนที่ดูท็อปนิวอยู่ตอนนี้เขาเคารพผลการเลือกตั้งไง เขาก็เลยมองว่าเนี่ยพวกคุณอันดับหนึ่งอันดับสองคุณก็จัดตั้งไปสิแล้วคุณชิงกันคุณก็ชิงกันไปตามกรอบสิ ไม่ได้ไปเชียร์เพื่อไทยไม่ได้ไปเชียร์ก้าวไกลนะ
ค่ะ
แต่นี่เราพูดตามเกณฑ์คะแนนเขามีสิทธิ์ในการช่วงชิงกัน
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าตอนนี้เรามาเชียร์เพื่อไทยแล้วไม่ใช่นะถามว่าอยากให้เป็นรัฐบาลไหมเราก็วิจารณ์มาโดยตลอดไอ้นโยบายแจกเงินหมื่นอะ
อืม
ดิจิตอลวอลเล็ตอะ
ค่ะก็เสียหายทั้งคู่อะ
รวมไปถึงเรื่องทักษิณจะกลับบ้านเรื่องอะไรต่อมีอะไร
ค่ะ
มีเรื่องคดีโกงมีเรื่องอะไรอยู่เงี้ยส่วนเรื่องก้าวไกลก็จะไปแตะ112นั่นก็จุดยืนที่เราวิพากษ์วิจารณ์
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ยังยืนอยู่จุดเดิม ไม่ได้หันไปเชียร์ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะฮะแต่เราเคารพเสียงของพี่น้องร่วมสังคมเคารพเสียงของส้มที่เลือกก้าวไกลเสียงของคนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทย
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store